สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายนวลกะ มาเอาใบตองเด้อค่ะ เอาใบตองไปเฮ็ดขนม เห็นบ่ค่ะ ต้นกล้วย ต้นกล้วยอยู่อิตาลีนะคะเนี่ย สวนไทย สวนครัวไทยที่อิตาลีนะคะ หน้าฮ้อนก็ดีจังซี่ล่ะ มีให้อยากให้กินซุอย่างอยู่ อันนี้คือต้นทับทิมนะคะ ต้นทับทิม เห็นว่าสวนอิตาลีค่ะ ส่วนมากสิเป็นแบบว่าเข้าเจ้าแบบมีสวนกันเนาะเข้าเจ้าสิเฮ็ดพอได้อยากได้กินหน้าฮ้อนเฮ็ดให้ผู้เฒ่าบ่อั่นบ่เหงาจังซี่นะจ้ะเข้าเจ้าก็สิปลูกผักปลูกหญ้ากินกันคือกันเด้อค่ะ เด้อ อันนี้ก็ต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยต้นนี้ <laughs> คนตัดหลายจนว่าใบอันนี้หมดแล้ว โอ้สงสัยเขาตัดทิ้ง โอ้ยมีหนอมันคือเป็นเตาหนอไปปลูกค่ะเนาะเนี่ย แต่ว่ามันคือสิดินแกนโพดเดี๋ยวมือรุ่นจังมาเอา โอเคเนาะค่ะเนาะแค่นี้เนาะหมูยืนถ่าแล้วเขาตัดใบตองตากไว้ให้พร้อมหมูก็ดี โอเคค่ะ คลิปนี้กลับไปให้เบิ้งคลิปสั้นๆแค่นี้แหละค่ะให้เบิ้งใบตองโอ้ยใบตองซื้อไก่กันเบิ้งเนาะ <laughs> คันผู้ใดอยากเบิ้งชีวิตคนไทยในอิตาลีกะค่อยติดตามเด้อค่ะ เด้ออยากเบิ่งอีหยังก็ค่อยแนะนำมาเด้อสิเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ค่อยติดตามตอนต่อไปนะคะ